ออกทำความรู้กับมันเฉยๆนะทีนี้ไม่เป็นไรตั้งแต่อดีตจนถึงที่เรามีความรู้มาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินนะหรือว่าเราบางคนในที่นี้อาจจะเคยใช้อยู่เราอาจจะมีคำบริกรรมอยู่พุทโธพุทโธมันนิ่งดีนะ แต่โยมลองกลับมาเชื่อศรัทธาพุทธเจ้าโยมก็ทำแบบที่ท่านบอกสุดท้ายเนี่ยมันจะง่ายกว่าโยม นะ โยมไปคิดเนี่ยภพถูกสร้างตลอดเวลาเลยมีแก่เจ็บตายนะดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นใช่ไหมโยมมารู้กับลมหายใจเนี่ยแล้วโยมสามารถที่จะเห็นอริยสัจสี่ได้ง่ายกว่าแบบนี้ นะคือเราต้องมาเทียบให้หมดให้กับทุกธรรมะธรรมะนะอันไหนเรารู้มาเราวางไว้ก่อนนะแล้วเราศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเจอคำตอบแบบนี้ นะถ้ามีเพิ่มหนึ่งวิธีมันจะเพิ่มได้อีก นะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ อยากให้พวกเราเนี่ยได้ทราบไว้ไม่งั้นมันก็งอกขึ้นมาได้หมดอะโยมเยอะแยะเลยนี่แค่ในส่วนของการทำสมาธินะโยมจริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาที่พระองค์สอนไว้เนี่ยคือไม่ใช่แค่การมานั่งฟังธรรมะนะการปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมพระองค์สอนไว้หลายหมวดหมู่มากนะภันเตก็มีเนื้อหาเตรียมมาพูดกับเรา